สวัสดีครับสายรถคลาสสิกทุกท่านนะครับ วันนี้ ลุง <laughs> ลุงโดนลอยเป็นรถในอนาคตเลยทีเดียวไม่มีล้อ เหตุผลเอาง่ายๆเลยครับ คือเดิมอ่า Isuzu Faster เค บี ดี เค บี ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ ล้อเป็น สิบสี่ นิ้วนะครับ ล้อเดิมที่เป็นฝาตบมีดุมกลางเนี่ยนะ ซึ่งหายางค่อนข้างยาก ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นกระทะล้อขอบ สิบห้า ซึ่งก็ โอเคหาง่ายเป็นของ ดีแม็ก นะเอามาใส่ แต่ปัญหาก็คือ offset รถรุ่นใหม่ๆ มันจะค่อนข้าง เขาเรียกแหละ offset มันมันบวกมากอะครับ มันก็เลยทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ย ขอบกระทะด้านใน มันไปถูปีกนกแล้วก็ล้อมันยุบ อ่า พอใส่ยางแล้วล้อมันเข้าไปข้างในมากเกินไป ผมก็เลยวันนี้ จัดการ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ หรือทำซะเลย ขั้นตอนการทำก็คือถอดล้อทั้งหมด สี่ล้อเลยนะครับ แยกยางแยกกระทะ เอากระทะไปจัดการเข้าโรงกลึง ซึ่งก็ก็นี่ก็อยู่โรงกลึงแหละ นู่น กำลังหมุนติ้ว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 อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจัดการ เลื่อนออฟเซ็ตใหม่นั่นเองครับ นครสวรรค์ Powder Coat อันนี้เป็นอาณาจักรร้านลับซ่อนอยู่ คือตรงนี้ผมแก้ออฟเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เตรียมมาทำสี ขั้นตอนการทำสีก็ต้องยิงทราย ก่อน แล้วก็ทำ powder coat นี่ผมอยู่กับโบ๊ทใช่ไหมครับ
ครับผม
โบ๊ทเป็นเจ้าของร้านและช่าง นครสวรรค์ Powder Coat นะครับ เป็นร้านลับนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ซ่อนอยู่ใน <laughs> อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ แต่ซ่อนเข้ามาข้างในนี้นะครับ มีบริการยิงทรายนะครับ ตู้พ่นทราย แล้วก็ powder coat นะครับ ก็ รถผมเป็นโทนสีครีมคลาสสิกโบราณ เก่าๆ ก็ช่างก็เลยแนะนำให้เป็น ดำทรายก็จะสวยดี แล้วก็จะดู กลมกลืนกับรถผม เพราะว่าผมไม่ได้เป็นรถแบบคลาสสิกเนียบๆนะครับ ก็โอเคก็ฝากสีล้อนี้ไว้ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไป รับเอาล้อที่ทำสีไว้นะครับ ครั้งที่แล้วจำได้ว่าลืมลืมบอกเส้นทางนะครับ ก็ บอกซะเลย ตอนนี้ผมอยู่เส้นพหลโยธินนี่โรงพยาบาลปากน้ำโพนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองนะครับ เข้าตัวอำเภอเมือง ตรงนี้นี่ หลังจากนั้นเราก็จะ ผ่านซุ้มประตู <laughs> ซึ่งมันอาจจะรื้อวันไหนก็ได้ เข้าเมืองมาแล้วไม่ไกลนะครับ ไม่ต้องรีบเลยตรงนี้ชิดซ้ายไปเลยครับ พอมาถึง โมจิจันสุวรรณเนี่ยนะครับ ก็ ชิดซ้ายได้เลยครับ เพราะว่า จะมีซอยเล็กๆ เป็นซอยดิน เนี่ย
Come on over
<laughs> อยู่ข้างเสาไฟนี่เลย
have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line.
นี่
Show me what's inside
ก็จุดสังเกตก็คือ มันเป็นซอยที่ เขาเรียกอะไรติดกับโรงแรม โบนิโต้ นครสวรรค์นะครับ
You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. Come on over if